สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาพี่น้องมาให้ลองเบิ่งว่าเงิน100เฮาสามารถหาได้จักนาทีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะมาบีบฮวกหาเงิน100มาลองเบิ่งกันจ้า มื้อนี้จะมาบีบฮวก อาชีพของเฮาก็คือเพาะฮวกเนาะจ้ะ มื้อนี้จะบ่รีเพจ จะบ่รีคลิปวิดีโอเลยเด้อค่ะ จะเป็นไปตามธรรมชาติเลย อันนี้ก็คือท่าบีบปกติของเฮาเนาะจ้ะ บ่ได้รีเพย์ บ่ได้อิหยังเลยเด้อค่ะนี่ มาลองพิสูจน์เบิ่งว่าสำหรับเงิน100 คนที่เฮ็ดอาชีพเลี้ยงกบเพาะฮวกนี่ เขาสามารถจะหาได้ภายในจักนาทีเนาะจ้ะ วิธีการบีบฮวกนี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนถนัดเนาะจ้ะ บางคนก็ถนัดมือเดียวค่ะ แต่ว่าเจ้าของนี่คือถนัดสองมือเนาะจ้ะ แล้วมันเร็วพร้อม รวดเร็วทันใจจ้ะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้พี่น้อง นี่บรรยากาศดีดีจ้ะ ส่วนราคาฮวกบีบของเฮาบ่จ้า ช่วงนี้ขีดละ 25 บาทค่ะ เพราะว่ามันหล้าแล้วนะค่ะ มันหล้าหมายความว่ามันจะเบิดฤดูฮวกแล้ว ราคาฮวกก็เลยถีบสูงขึ้นจ้ะ 100กะ 4 ขีดเด้อจ้ะ เพราะว่าขีดละ 25 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 4 ขีด การบีบฮวกเฮาสิเฮ็ดได้ภายในเวลาจักนาทีเนาะจ้ะพี่น้อง ปั๊บ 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 นี่ หมดไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวชุดที่สองเขาจะลงอีกจ้ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮวกที่เฮาเอามาบีบนี่ มันจะเป็นฮวกสดเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาเอาฮวกตายมาบีบ เพิ่นจะบ่ได้นอนคว่ำลงแบบนี้ เพิ่นจะบ่ได้นอนคว่ำลง เพิ่นบาดที่นี่ มันก็จะเสียเวลา เฮาก็จะต้องได้มาปีนเพิ่น มาคว่ำเพิ่นลงอะนะค่ะ เพราะว่าเฮาบีบฮวกนี่ เฮาให้เพิ่นคว่ำลงเนาะ มันจั่งบีบง่าย ถ้าเกิดว่าเขานอนหงายขึ้นนี่ก็คือมันจะต้องได้พลิกลงนะจ๊ะ มันก็ต้องเสียเวลา เฮาก็เลยเอาฮวกสดนี่มาบีบจ้ะ บ่ต้องนอก บ่ต้องอิหยังเลยค่ะ ให้มันสอนขึ้นมาก็คือเอามาบีบเลย เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นฮวกของเฮา บ่ได้เบิ่งในหน้าจอว่ามันเห็นฮวกบ่ เวลาตอนนี้เวลาผ่านไป 4 นาทีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ผ่านไป 4 นาที ย้ำว่าคลิปนี้บ่ได้รีเพลย์เลยเด้อจ้า นี่เป็นไปตามธรรมชาติของเวลาเฮาเลย ไอ้ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่บ่ได้เร็วเด้อค่ะ คนมืออาชีพเขาเร็วกว่านี้ก็มีเด้ เพราะว่าอยู่ฟาร์มใหญ่ๆ เพิ่นน่ะ เพิ่นบีบฮวกส่งนะจ้ะ เพิ่น อู้ย มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบีบนี่ได้หลายสิบกิโลเด้จ้ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาตักออกเนาะ เราจะมาตักออกไว้จ้ะ แป๊บเดียวได้ค่ะ <laughs> ฮวกตัวใหญ่นำบีบง่าย ครับ อันนี้ไอ้กะละมังเฮานี่ 2 ขีด ตอนนี้ 5 ขีด หักกะละมังออก 3 ขีดแล้ว เหลือขีดหนึ่ง เหลือขีดเดียว ปั๊บ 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 นี่ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดชาเลนจ์ เงิน 100 สามารถหาได้จักนาทีเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้พี่น้องเบิ่งท้ายคลิปจ้ะว่า สรุปแล้วเฮาบีบไปได้จักนาทีเนาะจ้ะ อาจจะมีรีเพลย์แน่ค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาลงคลิปล่ะ ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดยาวไปนะ มันจะบ่เป็นตาสนใจนะคะ มันจะน่าเบื่อหั้นนะ นี่ เฮาจะต้องเฮ็ดทั้งเบิดรวมกับกะละมังนี่ก็จะเป็น 4 5 6 เป็น 6 ขีด อ่ะ อีกนิดเดียวจ้ะ อีกนิดเดียว อีกสี่ห้าตัว ปั๊บ น่าจะครบองค์ประชุมเรียบร้อย ปั๊บ นี่ โอเค 6 ขีด พอดีเรียบร้อย เหลือ 4 ขีด เวลาเราทำไปทั้งหมด เอา ตอนนี้มันรวม 7 นาที ก็ประมาณ 7 นาทีเนาะค่ะ สามารถหาเงินได้ 100 ในคลิปนี้บ่ได้มาดูถูก บ่ได้มาดราม่าว่าเจ้าของหาเงินได้หลายเนาะค่ะ การที่เฮาจะได้เงิน 100 ก็หมายความว่ามันก็จะต้องลงทุนเนาะค่ะ เลี้ยงฮวกก็จะต้องลงทุนเป็นเวลา 20 มื้อ 30 มื้อจังซี้นะคะ สามเฮาจะได้มาบีบ ได้เงินแบบนี้ เฮาก็ต้องลงทุน บ่แม่นว่าเฮาก็จะมานั่งอยู่ซื่อๆ แล้วก็จะหาเงินภายใน 7 นาที 10 นาที แล้วได้เงิน 100 จังซี้นะค่ะ ก็บ่แม่น แต่ว่าเฮาก็ต้องมีการลงทุนจ้ะ อาชีพของเฮาก็คือเพาะฮวกนะจ้ะ นี่มื้อนี้เฮาก็มาบีบฮวกให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮาเงิน 100 นี่เฮาสามารถหาได้ภายในจักนาที ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดอาชีพนี้ และถ้าเกิดว่าเฮามีหม่องส่งหม่องขายจังซี้นะค่ะ คลิปนี้หาเงิน 100 ภายในเวลา 7 นาทีค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ